สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม RIDE 4 นะครับผม รอบนี้ผมก็จะมาใช้รถ R6 นะ เป็นรถเริ่มต้นนะในการแข่ง อ่ะ ก่อนจะไปแข่งเราก็ขอแต่งรถก่อนแล้วกันนะ เข้าในละทีนี้ อ๋อ เข้าตรงนี้ก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย แต่งรถนะครับผม นี่ก็จะเป็นการแต่งรถนะเพื่อน นี่ก็จะเป็นท่อรถนะ โคตรเท่นะ ดูดิ อันนี้คือท่อเดิมของ R6 นะครับผม อันนี้คือรถเริ่มแรกนะ ผมยังมีตังค์อยู่แค่34,000เอง ผมเพิ่งมาเล่นนะครับผม นี่ก็เป็นท่อนะ ก็มาให้ดูก่อน ราคาก็ 5,000 บาทนะ ในเกมนะ 5,000 นะครับ ในชีวิตจริงก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมก็ไปจัดได้นะ อันนี้คือเรามาเล่นแบบชิวๆขำๆแล้วกัน อ่ะ ต่อมานะครับผม ต่อมาโซ่ครับผมโซ่นะ อันนี้ก็เป็นอ๋อ5,000 บาทเอง ต่อมาก็เป็นโช้คนะ ไม่เอาดีกว่า นี่ก็เป็นโซ่นะ นี่เป็นสีใช่ไหมสีอะไรเนี่ย อ๋อ สีขอบ โคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ย เราเป็นสีแดงดีกว่า เราชอบสีแดง เอาเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแม็กนะ อ๋อ สวยจัดเลยนะ เฮ้ย สวยว่ะ ผมใส่แล้วอ่ะ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นยางนะ ผมใส่เป็นยางบีสโตนนะ อันสุดท้ายเลย คือดีสุดแล้วแหละผมว่า ป้าเราไปแข่งสนามสักหนึ่งรอบเลยสักสองรอบสามรอบ อันนี้คือรถนะ อันนี้คือรถนะครับ นี่รถให้เราซื้อนะ เราอยากได้รุ่นไหนเราก็ซื้อเลยนะครับ เนี่ย ได้รุ่นไหนเนี่ยผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม มาครับผม เราไปถึงการแข่งแล้ว เราจะไปแข่งแบบว่าเราไม่ต้องไปแข่งกับคนนะ จะแข่งแบบเป็นสนามเราต้องเลือกสนามก่อนนะ ผมจะเป็นสนามนี้แล้วกันนะครับผม มอนซ่านะ ของอิตาลีนะครับผม แล้วก็ไปเลย ไม่กลัว มาครับเพื่อนๆ ก็เราจะไปแต่งเราก็ต้องมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก่อนนิดนึงนะ อันนี้เป็นแบบเริ่มแรกนะ เป็นยางซอฟต์นะครับผม เราไม่ต้องมีอะไรมากครับผม หลายรอบไม่ได้นะ ขี้เกียจขับ นี่ ขี้เกียจขับก็มี มา อันนี้คือรถผมนะ R6 นะ เริ่มแรก ผมก็จะเอาเป็นมุมมองมันจะมี3มุมมองนะ มันจะเป็นมุมมองนี้นะครับผม จะเป็นมุมมองนี้แล้วกัน สุดจัด ไป เรามาฝึกนะ มาฝึกนะผมไม่ได้ว่าผมขับเก่งอะไรนะ เราก็ฝึกก่อนนะครับเพื่อนๆ มุมมองนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ว่าผมชอบมุมมองนี้มากกว่านะ มันแบบ มันได้อรรถรสนะ เหมือนกับเราไปขับจริงอ่ะ ใช่ไหม ไป ต้องขับไปเรื่อยๆนะผม อันนี้ฝึกนะ ผมไม่ได้ว่าผมขับเก่งนะ เนี่ย วัดความเร็วก็ได้254นะ อันนี้ยังไม่แต่งอะไรนะ ยังไม่แต่งเครื่องนะเพื่อนๆ นี่มีแต่งเครื่องด้วยโคตรเท่ โอ้โห โอ้ยังไม่คุ้นเส้นทางนะครับผมลัดเลยแล้วกันนะ <laughs> ไปครับผมไป ต่อไปต่อไปต่อนี่ เราไม่ผ่อนเลยนะ บิดหมดปอกเลย ไป กลัวที่ไหนล่ะ ถ้าเราไม่เบรกมันก็จะล้มนะเพื่อนๆเนี่ยเรา โอ้ยไม่ได้เลยไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่ <laughs> อันนี้เราคือเรามาฝึกนะเพื่อน เบรกครับผมเบรกเบรกเบรกแล้วเราก็โค้ง กด ไป เรายังได้เอ้ยทำดีอยู่นะยังดีอยู่นะเนี่ย ปกติน่ะ คือผมมาเล่นใหม่ที่แรกเนี่ยคือล้มตลอด ล้มตลอดจนผมไม่อยากจะเล่นอ่ะเพื่อนๆบอกเลย นะ อันนี้คือช่วงที่เราจะต้องใส่ความเร็วนะ บิดหมดปอกนะเพื่อน ข้างหน้าก็จะมีโค้งนะต้องผ่อนนิดนึง มา เบรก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  ก่อนจะหัวทิ่มนะ ข้างหน้าก็มีเบรกนะเดี๋ยวมันล้อปัด ไปเลยทีนี้บิดหมดปอก นี่เกือบแล้วเกือบแล้วไป อันนี้คือหมดปอกเลยนะ200เลย วัดความเร็วเลยข้างหน้ามีโค้ง ขวามือ ไม่พอผ่อนไม่ผ่อนนะครับ ไปเลยครับผม โอ้โหออกเส้นเลยไม่เป็นไร นี่คือการฝึก มุมมองนี้มันจะเล่นยากนิดนึงแต่เราก็อยากจะเล่น ไป มันจะแข่งสัก2รอบแล้วกันนะ อันนี้คือผมมาแข่งแบบจับเวลานะ ฝึกสนามไปในตัวเลย คือถ้าเราไปแข่งกับคนคือถ้าไปถึงโค้งอย่างนี้ ถ้าเราผ่อนปุ๊บเราโดนชนเราก็ล้มเลยนะ คือมันจะแบบน่าเกลียดมากเลยนะ ไอ้พวกที่มันขับข้างหลังเราชนเรามันก็ล้ม นี่เฮ้ยเนียนว่ะรอบนี้เนียนรอบนี้เนียน แล้วเมื่อกี้เราไม่รู้ทางไงเพื่อนมันก็เลยแบบ ข้างหน้าก็มีโค้ง ได้อยู่ ไม่เบรกก็ได้นี่ไม่ต้องเอาเข่าจุ่มพื้นนะ ไปเลยครับผม บิดมันปอกเลย เรามาฝึกหาเงินก่อนเพื่อไปซื้อรถแรงๆมาขับนะ โอ้ยไม่เนียนเลยไปต่อครับผมไม่เป็นไร เรามาฝึกเรามาฝึก เลี้ยว ไปต่อครับ ไปให้สุดไปให้สุดเราหยุดที่พื้นนะครับ ล้มแน่นอนรอบนี้เรียบร้อยผมว่าแล้วไปเอาใหม่เอาใหม่ครับ นี่ไงคือนี่เหตุเกิดที่เราแบบ โชว์ผิวไง ตีลังกาแปะตลบเลยเอาใหม่ครับเอาใหม่ ไป นี่คือเรามาฝึกนะเพื่อน ย้ำว่าฝึกนะครับ มุมมองนี้มันจะเล่นยากๆนิดนึง เฮ้ยเห็นไหมโอ้โหผมไป กดคันเร่งอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมกดคันเร่งนิดนึงอ่ะ ล้มเลยอ่ะ มันต้องให้เลี้ยวก่อนค่อยกดนะ เล่นยากนี่มันสมจริงนะเกมนี้ เนี่ยล้มอีกแล้วอ๋อหอ เอาใหม่เอาใหม่ผมไม่ได้กดเบรกเลยเมื่อกี้นะ ล้มทีๆเลยว่ะ ไปครับผมช่วงนี้เป็นช่วงวัดความเร็วของเราแล้ว มันจะมีให้ปิดอะไรหลายๆอย่างนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เซียนนะ จะมีด้านข้างนะ ข้างล่างเข็มไม้อะครับผม ปิด พวกกันยกกันอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ยังเป็นรอบแรกอยู่นะเพื่อน เราไปรอบที่สองแล้วกัน ไปสัก เบรกแล้วควรต้องเบรกแล้วไปครับผม ได้อยู่ ที่แปลว่าได้อยู่นะ อันนี้คือไม่ต้องเบรกเลย แตะไปเลยไม่มีล้ม ครับดีๆเอา เราจะมีข้างหน้าให้โค้ง เราไม่เป็นไรเรา ไม่เนียนไม่เนียนรอบนี้ไม่เนียน ขอแต่ไม่ล้มก็พอนะ คือแต่เรา เฮ้ยชนว่ะ <laughs> ชนไปจึกหนึ่งนะ ไปครับผมไป ยังได้อยู่ ไป อันนี้คือยังได้อยู่นะเพื่อนๆ ไปความเร็วนะตอนนี้คือวัดความเร็วแล้วตรงนี้ แล้วให้เบรกแล้วป่ะ ไปเลยทีนี้ นี่เกือบยกแต่ว่าเราผมปิดการยกแล้วนะ คือมันจะไม่ยกเลย ก็ปิด ให้มันไม่ยกนะครับ แรงเหมือนกันนะนี่ R6 เราเนี่ย ใส่ท่อแล้วใส่แม็กมาใหม่มันก็จะเป็นแบบสวยๆนิดนึงนะ เพิ่มความเร็วด้วยนะ ตอนนี้คือมาแข่งหาเงินนะเพื่อน เรามาแข่งเป็นเวลาเราก็ได้เงินเหมือนกันนะถ้าว่าแข่งกับคนเราก็อาจจะไม่สู้ก็ได้ ถ้าเรา ขับไม่เซียนเราก็มา แข่งอย่างนี้ขำๆดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแข่งแบบชิวๆให้ดูนะ อ่ะผมจะขอออกเลยแล้วกันเพราะว่าเรามาเอาเงินเนี่ยก็จะได้เวลาประมาณนี้นะอันนี้คือฝึกนะเพื่อนๆนะมาฝึก เนี่ยดูผมก็จะได้เงินเท่าไหร่ผมยังเวลน้อยนะนี่ได้เงินมาตั้ง 60,000 บาท ก็จะประมาณนี้นะครับผมในเกม RIDE 4 นะครับ อ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ